ก็คือโปรเจกต์รอบโลกมาก็ขับจากบ้านเราไปจบที่เอ่อ阿拉สก้าก็คือหมายถึงว่ารอบวงกลมอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย阿拉สก้านี่แปลว่าคุณต้องวนเกือบรอบรอบ เกือบครึ่ง
ถ้าถ้าไม่รวมน้ำเอาแค่แผ่นดินนะถือว่ารอบ
อ่า ก็คือถือว่ารอบโลกนะ
ครับ
โอ้โหคำจำกัดความของปรัชนีรอบ End Game ก็คือ คาราวานเดินทางค่อนโลก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีรอบ End Game ครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัชนีรอบ End Game คุณฤทธิ์คุณนกครับห้าตัวช่วยของคุณกลับมาแล้วนะครับเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและก็เหตุการณ์
เพลงครับ
เพลงค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงเอาละเรามาฟังเพลงนี้กันเลยครับ เพลง Desperado ของ Eagles นะครับถูกเผยแพร่มาในปีที่ปรัชนีท่านนี้อายุแปดขวบครับ
โอ้โห
ตอบครั้งแรกคิดว่าปรัชนีรอบ End Game อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดปีคำตอบครั้งแรกของคุณเพื่อเงิน สองแสน บาทปรัชนีรอบ End Game ครับคุณอายุหกสิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ สองแสน บาทลอยไปแล้ว ตอบครั้งที่สองเพื่อเงิน หนึ่งแสน บาทก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับสี่ตัวช่วยเหลืออยู่จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่สอง
ความทรงจำครับ
ความทรงจำ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำเอาละปรัชนีรอบ End Game ทบทวนความทรงจำของคุณนะครับถ้าพร้อมเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ครับในเมื่อปีสองห้าสี่สี่นะฮะผมได้ขับรถจากกรุงเทพไปที่อเมริกานะฮะเอ่อราวๆห้าเดือนครับผม
ฟังดีๆนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขับรถจากประเทศไทยไปประเทศสหรัฐอเมริกาใช้เวลาเกือบเกือบห้าเดือน ตอบครั้งที่สองคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสาม ปีครับเอาล่ะลดลงมานะครับเหลือหกสิบสามปีมาลุ้นกันเลย หนึ่งแสน บาทจะเป็นของคุณหรือไม่ปรัชนีรอบเป็นเกมครับคุณอายุหกสิบสามปีใช่หรือไม่ครับ
ยังไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เอาล่ะหนึ่งแสนบาทหายไปแล้วตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน ห้าหมื่น บาทตัวช่วยสามตัวช่วยคนดัง close up และก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนดีครับ
คนดังครับ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังเอาล่ะมาดูคนดังคนนี้กันเลยเกี่ยวข้องกับปรัชนีอย่างไรครับ จอชโบลินนะครับเกิดตอนที่ปรัชนีท่านนี้อายุสามขวบแล้วครับ อ่ะ นี่คือการตอบครั้งสุดท้ายผมให้เลือกถามสายสืบสองหน้าของเราได้หนึ่งท่านจะถามใครดี
พี่เอกกี้
<laughs> พี่เอกครับ
ถามคุณเอกกี้
โอ้ย คือเลขแรกตอนแรกคิดหกสิบสามนะ
ครับ
กับสองเลขที่ในในในใจคิดก็คือมีหกสิบสามกับหกสิบห้า หกสิบสามไม่ใช่แล้วก็น่าจะหกสิบห้า
เอาล่ะตอบครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน ห้าหมื่น บาทจะตอบว่าปรัชนีรอบเอ็นเกมท่านนี้อายุ
<laughs> อะไร
เชื่อพี่เอกครับ หกสิบห้าครับ
หกสิบห้า
เชื่อคุณเอกกี้หกสิบห้าปี
ภาระภาระ
เอาละมาลุ้นกัน ห้าหมื่น บาทจะเป็นของคุณฤทธิ์และคุณนกได้หรือไม่ ปรัชนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุหกสิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ โอ้โหน่าเสียดายวันนี้รอบเอ็นเกมพลาดไปเอาล่ะมาคุยกับปรัชนีรอบเอ็นเกมดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงครับเชิญเลยครับตรงนี้ครับ
ครับผมกิตินินถนอมครับผม
คุณกิติ
ครับ
นะครับคุณกิติอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าปี นี่คุณผิดไปสิบปีเลยโอ้โห เอาล่ะถามคุณกิตินิดนึง
ครับ
อะไรคือคาราวานเดินทางค่อนโลก
ก่อนหน้าปี สองห้าสี่สี่ เนี่ยผมทำงานธนาคาร
แล้วไงครับ
แล้วก็มีความใฝ่ฝันในการขับรถ
อ่าชอบขับรถ
ขับ ขับรถออฟโรดเข้าป่า
อ่า
ทีนี้ก็วันหนึ่งก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบ บ้าๆบอๆสักอย่างครั้งหนึ่งก็คือโปรเจกต์รอบโลกมาก็ขับจากบ้านเราไปจบที่เอ่อ阿拉สก้าก็คือหมายถึงว่ารอบวงกลมอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย阿拉สก้านี่แปลว่าคุณต้องวนรอบเกือบรอบรอบ เกือบ
ถ้าถ้าไม่รวมน้ำเอาแค่แผ่นดินนะถือว่ารอบ
อ่า ก็คือถือว่ารอบโลกนะ
ครับ
โอ้โห
วันนั้นผมเป็นสมุดบัญชีนะฮะที่ธนาคารแล้วก็ขออนุญาตท่านกรรมการเขาไม่ให้ผมก็เลยลาออกแล้วก็เดินทาง
อ่า ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นย้อนไปยี่สิบปีที่แล้วครับ
ยี่สิบปีตอนนั้นสามสิบห้าประมาณ
สามสิบห้าครับ
โอ้โหเดินทางไปแบบนี้อ่ะแล้วพอแล้วแล้วพอกลับมาเราเราพอยังเราก็ถือว่าเรา เดินทางเกือบรอบโลกแล้วนะ
พอครับไม่มีเงินแล้วตกงานครับ
อ่ะตอนนั้นจบเลยอ่ะแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เรามีอยู่เนี่ยมาเปิดบริษัท ที่ให้ทุกคนตามฝันเหมือนเราก็คือบริษัทคาราวานนี่นะฮะก็คือใครอยากเดินทางโดยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ไปรอบๆบ้านเราหรือ ตอนนี้ที่เป็นไฮไลท์ของที่บริษัทเลยก็คือรับสมัครคือขับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์จากบ้านเราเนี่ยไปจบที่ปารีสไปยืนหน้าหอไอเฟลโดยรถยนต์ของคุณเองหรือมอเตอร์ไซค์ของคุณเองฮะสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
ครับ
ถามจริงๆมีคนไปกี่คน
ที่ผ่านมานี่มีจัดได้สาม สามครั้งแล้วนะครับ
อ่า
ครั้งที่เยอะสุดก็มีร่วมยี่สิบท่านแล้วก็ประมาณสิบคันเป็นมอเตอร์ไซค์ครึ่งหนึ่งแล้วก็รถยนต์ครึ่งหนึ่ง
ขับกันเป็นคาราวานไปเลย
ใช่ครับ
จากประเทศไทยกรุงเทพอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไปที่ปารีสฝรั่งเศส
ครับผม
โอ้โห
สี่สิบห้าวันนะ
สี่สิบห้าวัน
ก็ผ่านสิบเจ็ดประเทศ
ครับ ค่าใช้จ่ายสักเท่าไหร่ต่อคน
ค่าใช้จ่ายต่อคนนี่ถ้ารวมรถยนต์แล้วก็รวมค่าใช้จ่ายต่อคนแล้วนะฮะก็ตกประมาณห้าแสนต่อคน
ห้าแสนต่อคนโอ้โห
คือลูกค้าหลักผมตอนนี้เป็น biker
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น biker
เพราะว่า biker ส่วนใหญ่จะมีเขาเรียกอะไรนะมีจิตวิญญาณที่อยากจะขับขี่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ
ครับเพราะว่า biker เนี่ยเขาจะซื้อรถคันละล้านมาเนี่ยเพื่อมันเป็น hobby แล้ว
อ่า
เพื่อท่องเที่ยวอย่างนี้โดยตรงแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือพวก
ครับ
test drive ของค่ายรถใหม่ๆ
อ่า
ที่ต้องการ test drive เอานักข่าวไปทดลองรถไปต่างประเทศ
อ๋อ
อ่าตรงนี้ก็คือที่บริษัทก็จะ support ตรงนี้ดูแล
แล้วถ้าใครสนใจจะติดต่อได้ที่ไหน
ก็ที่กิตินินถนอมนะครับ Facebook นะฮะแล้วก็ Facebook บริษัทก็ Trans Asia Route ครับ
Trans Asia Route
แล้วก็เดี๋ยวผมเอาหนังสือที่คือตอนเดินทางรอบโลกนะฮะ
ครับ
ผมเขียนหนังสือครับ
ฮะนี่คือหนังสือที่พูดถึง
ที่
ขอบพระคุณครับ
ผมเดินทางแล้วก็ผมเขียนหนังสือขึ้นมา
โอ้โห
เพื่อเป็นใบเบิกทางเวลาแบบไปติดต่อใครว่าผมมีประสบการณ์แบบนี้
โอ้โหขอบพระคุณมาก
ครับฝากพี่เอไว้อ่านด้วยครับ
ได้เลยครับขอบพระคุณครับโอ้โหเอาล่ะวันนี้ขอบคุณปรัสนีรอบเป็นเกมคุณกิตติด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.